พี่อยากอยู่กับหนู
สร้างบ้านจน เออสร้างบ้านจนหรือจบ แต่ถ่ายคลิปก่อนได้ไหม
เอสไม่อะไรเนี่ย ได้
พี่สร้าง
พี่ต้องไปแล้วอะ
ทำก่อนก็ได้นะ
ก็ได้
พี่สร้าง
อะไรแค่การสร้างบ้านนี่มันลำบากละ ผีไม่มีเพื่อน ตลาด
แบนหมูตำไหม
ตลาดเปิดใหม่หลังที่สิบหก
แย่แย่บล็อกบล็อก เฮ้ยมันรอแบนเราปะเนี่ยตึ๊ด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 
ว้าว
ตลาดไม่เห็นมีของเลยครับ
กำลังจัดของ
อ้าวแล้วคุณบอกตลาดเปิดใหม่หลังที่สิบหก น่าจะยังไม่เปิดนะเนี่ยเปิดไปก็ไม่มีอะไรขายหรอกเลิกแบนหนูก่อนได้ไหมจะเป็นลูกค้าเธอไปทำอะไรให้เขาแบน อ้าวไม่ตอบ <laughs> ไม่ตอบอย่างนี้มีพิรุธ ต้องทำอะไรสักอย่างแบกคบเดินเคขาไปคบ <laughs> อะไรเนี่ยอ่าลองพยายามแปลครับแบบเดินเข้าไป แบบเดินเข้าไปอะไรวะ <laughs> แปลไม่ออกเช็คเข้าไปเดินแค่เข้าไปเดินเหรอโอเคบักบักกินสามนายแรงมาก
ลกนะพี่เดี่ยวสุดหล่อของหนู
ลกนะอะไรวะ ไม่ทำความสะอาดบ้านเหรอถึงลกอ่ะ ฮะไม่ทำความสะอาดบ้านเหรอ เฮ้ยเอาอยู่ด้วยไปละ <laughs> นึกว่าไม่อยู่เห็นยืนนิ่ง
ค่ะ กูคือพระเจ้า
เฮ้ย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 ปอ ปอแกชื่ออะไร แกชื่ออะไร เฮ้ยไม่ให้เราดูชื่ออึ๊บนี่การโกง แต่ว่านะ ถึงจะ report ไปมันจะโดนปะเนี่ย ขนาดใน Blox Fruits อะยังเห็นโปรแบบ ไก่ตันบินกันว่อนเลย
ตัวจริงเนาะ
จริงเด้เออถามอย่างงี้จริงเด้เอาไงอะ
ไม่ใช่ละ
<laughs> เอาไงอะไม่ใช่อะไรโอ้โหที่อย่างงี้วิ่งหนีเลย
ไม่ใช่พี่ kaitoon
ทำไมเหตุผล
ตัวปลอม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 โอ้โห
บอกเหตุผลมาดิอย่าอ้างแต่ตัวปลอม
เอาไงอะเถียงกับ เอฟ ซี พี่ kaitoon ไม่ด่าอย่างงี้
<laughs> ผมด่าอะไร <laughs> ผมยังไม่ด่าเลยยังไม่ทันด่าเลยนายอะเอาแต่วิ่งหนี <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย
นั้นหมาผักติ้ว
บล็อกบล็อก
ถั่วลันเตาครับ
เจ๊เขียว
น่ารักไหมคะ
น่ารักที่สุดเลย เฮ้ยนี่ไง เอฟ ซี เรา นอนทำไมนอนทำไมดูไม่ออกกับตัวจริงตัวปลอมอ่ะฮะ ระวังฮะหมาป่าเดียวดาย
ฮะทำลืมทำลืมตอนไหนไฮเดี๋ยวเลื่อนๆเจอเอง
ไม้บ่องไม้บ่องคืออะไร
ติงตอง
เฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โห
ไปนอนแล้วบ๊ายบายไส้สังขยาเอาผมบินเลยเหรอโหดไปเปล่า
คนนี้ก็โดนใช่ไหม โดนไอ้รถเมื่อกี้
ใครกดกิ่งเล่นเป็นเกย์
ผมไม่กดหรอก อาบน้ำ
หมาของใครอ่ะน่ารักจังเลย
หมาของเธอไง
เป็นไงเราจะเป็นหมาของเธอ
เอ๊บอ่ะเอาไปเลี้ยงซะเอาไปเลี้ยงคู่กับหมูเด้งเนี่ย
เด้งมีเพื่อนใหม่แล้วนะ
บักบัก
อยู่ที่นี่ได้เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
อ้าวทำไมอยู่ทุกวันไม่ได้ฮะ
จับได้ไหมครับ
อ่ะอุ้มไปบ๊อกบ๊อกมาเล่นกับเด้งเร็ว
อยู่ที่นี่บ่อยไม่ได้นะเดี๋ยวมีคนเอาไปก็เลยให้ไป
อ่าอยู่หอพักบ้างอ่าสรุปมันมีหอพัก
ไปแล้วนะ
ไปนะ อ้าว <laughs> ออกไปแล้ว อ่านหาบิดาคุณเหรอคะมาน้อย
อะไรอ่ะ
น่ารัก
ขอบคุณจ้ะ
เข้านาย ผมสีขาว
ก็นายไม่ใช่เหรอผมสีขาว
ซื้อไก่
แต่นี่มันร้านพิซซ่าไม่ใช่เหรอ
น้ำ
โอเคค่ะ
เอาพิซซ่าหน้าที่อร่อยที่สุด
ฮัลโหล พอผมจะสั่งแล้วแบบนิ่ง งั้นไม่เป็นไร
มาน้อยไปละ
เจ้าหมอนี่ ซูเปอร์แมน เอาไว้ยังทำมาให้เหรอ สรุปเขาฟังเราอยู่นี่หว่า
อันนี้หน้าอะไรฮะ
บินกับเราไหม
บินบิน
ไปละ พาผมบินที วู้ฮู้
สุดยอดไปเลยพี่ทำได้ไงฮะ
บอกมาไปไหน
ไปที่ชอบที่ชอบ
คำสั่ง <laughs> ไปไหนก็ไป แต่ช่วงนี้จะเห็นคนบินได้บ่อยอย่างไรมะเนี่ย ใครที่ใส่เสื้อเบนเทนเป็นเกย์อ้าวนี่ไง ชื่อคิวงับ โอ้สวยละใครคนเขียนวะมัน
ไม่รู้ฮะ
ผมก็เพิ่งเห็นป้ายพร้อมๆกับคุณนั่นแหละคุณก็แค่ลบอะครับมันไม่ยากหรอกผมลบให้ <laughs> ลบละ
บ้านที่เจ็ด
บ้านที่เจ็ดทำไมปาร์ตี้
ต้องเต้นนะคะไม่งั้นเข้าไม่ได้
<laughs> ต้องเต้นวะ <laughs> อ้าวเขา roommate เราแล้ววะ <laughs> ผมยังไม่ทันเต้นเลยนี่เต้นท่าไหนดีโหคนเยอะอยู่เนี่ยแต่บ้านนี้เหมือนผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ มันมีน้ำตรงนี้ด้วย ว้าวตรงนี้ทำสวยนะอู้ มองทะลุครับ
เต้นห้องผ่าตัดเลยค่ะไป
คืนนี้รอบเดียวกันสุดๆไปเลย
ไม่สามารถใช้ท่าทางในประสบการณ์นี้ได้
คืนนี้เราเบียวให้สุดไปเลย
ฮือจะ twerk ซะหน่อยอย่าฝืนเลยลูกเอ้ย
เฮ้ยคนนี้ไม่เต้นครับ เนี่ย คนนี้เขามายืนจ้องผมอะ รับเลี้ยงเด็ก
และแมว
แล้วหมาไม่รับเลี้ยงหรอทำไมคุณรับแต่แมว คุณทาสแมวหรอ
คุณน่ารักมาก
ไรวะ เพลงของแท้ เพลงบุษบา เพลงภาษาเขมร เพลงมักบ่าวสุรินทร์โปรดเถิดดวงใจบ่ได้ฟังเพลงนี้ก่อน ฟ้ารักพ่อ เธอรู้บ้างไหมว่าเราเป็นอะไรกัน เออโอ้โหตัวอย่างเล็ก ที่ดินแดนโอ้โห ยิ่งตัวเล็กมันยิ่งลายอ่ะที่ดินแดนร้าง ล้างกลับมาแค่อยากเห็นนะแค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหมแค่เธอยิ้มวันไหนอากาศจะเหมือนนั้นแค่ไหนอากาศ อะไรวะ ไม่เคย มักผู้สาวบอกว่า อันนี้คืออะไรเพลงเหรอ เกี่ยวกับเพลงใช่ไหม มาดูเพลงก่อน น่าแสดงว่าคนนี้นี่ไง เจ้าของ เอเลี่ยน คนอ่านเกย์จังครับ คนครับ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ เอาผมมาจากไหน เติมครับอ้าวแต่ว่าใน Brookhaven ก็มันแต่งทรงผมได้ไม่ใช่เหรอ
เราอยากได้ไอดีผม
นี่ไง ผมเนี่ยมีเยอะแยะ ผมก็ไม่รู้ส่วนใหญ่ที่ผมสีทั้งหมดก็เติม
บอกไอดีผมให้หน่อย
ไปค้นหาในตอตอนะครับ
ขี้เกียจ
ครับ ผมเบื่อ
ด่าคนอื่นไปทั่ว
ตรงนี้มีประเด็น ประเด็นอะไรไม่รู้นะครับ มาไม่ทัน เฮ้ย เดี๋ยวอะไรพวกนี้ทำอะไร <laughs> ส่องส่อง
บ้านสิบห้ามีหมอผีโอริโอ อะไรหมอน
เฮ้ย โอริโอจริง
บ้านที่สิบห้ามีอาหารตามสั่ง ร้านอาหารตามสั่งอยู่ทางนี้
ปึ๊บ นี่เหรอ เป็นร้านที่ดูแคบนิดนึง รับอะไรดีคะ
ขอกระดูกหนึ่งที่ครับ
กระดูกที่โรงงานน้อย
โรงงานน้อยอยู่ไหนเอ้ย แผ่นดินไหว
กระดูกที่โรงงานน้อย แล้วโรงงานน้อยมันอยู่ไหนครับ ไม่เจ็บไม่เอากล้วยไปแทน ไม่เจ็บไม่เอากล้วยไปแทน อะไรวะเนี่ย ได้กล้วยมากิน อย่างนี้ไม่จ่ายตังค์ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับหมาบอกบอกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ฮงฮง